สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย สี่ห้าหกค่ะพี่น้องคะมาพบมาพอกันกับแอดในช่วงบ่ายนะคะพี่น้องคะของมื้อวันที่หนึ่งนะคะเดือนมกราคมนะคะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะคะพี่น้องคะสวัสดีปีใหม่พ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนเด้อค่ะพี่น้องเด้อเข้าสู่ปีใหม่แล้วนะคะขอให้พี่น้องเฮาสุขุสุขคนเฮงๆรวยๆปังๆพี่น้องคะมื้อนี้แอดพาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากน้องสาวของเซียนกุจับนะคะพี่น้องคะน้องสาวของเซียนกุจับมื้อนี้เรามาวางแนวทางอ่าคำอ่าคำโค้งแล้วก็รัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้อคำโค้งแล้วก็รัฐบาลไทยซึ่งน้องสาวของเซียนกุจับมาวางแนวทางอ่างวดนี้เป็นงวดงวดแรกนะคะพี่น้องคะเอาแนวทางมื้อนี้นะคะของน้องสาวของเซียนกุจับนะคะสิได้มาเป็นตัวใด พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆเซียนกุจับค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
มื้อนี้ มื้อนี้ก็น้องเพิ่นอยากเอาแนวทางมาฝาก เอฟ ซี นี่แหละ
ได้ค่ะ
ก็แนวทางอันเพิ่นก็ให้ไทยไปแล้วเนาะอันแต่เลขเลขบนเนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็เลยอยากมาฝาก ไอ้เลขล่างนำเลขล่างของเพิ่นเนาะ แล้วเพิ่นก็ว่ามันเดินดีเนาะต่อไปมันสิเดินบ่เดินเฮาก็บ่รู้ภายภาคหน้า
ค่ะ
ว่าก็เลยอยากมาฝาก
ค่ะ โอ้มันนี่น้องน้องสาวเพิ่นสิมาฝากลางรัฐบาลไทยว่าติคะ
ไอ้ เอฟซีเพิ่นผู้ใด แม่น
ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
นะครับ ทั้งไทย
ทั้งไทยทั้งข้ามโขงติคะ
เอา ลองไทย ประเดี๋ยวข้อต่อขามโค้งเอาไทยไปก่อน
ค่ะได้ค่ะ
เด่นหกกับหาล่าง
อันนี้ไทยเนาะค่ะเนาะ
ไทยไทยหกกับหา
อ่าเด่นหกกับหาล่าง
จับคู่เก้าหก
ค่ะ
เก้าหกแปดหกสี่หก
เก้า เก้าหกแปดหกสี่หกค่ะ
เก้าห้าแปดห้าสี่ห้า
เก้าห้า แปดห้าสี่ห้าค่ะ
ครับมีหกคู่
โอ้เออมันก็หน่อยดีแหละเนาะ
หกคู่แต่ว่าส่วนตัวแกก็ว่ามักรักหกหลายกว่ารักห้า
ค่ะ
มันเรียกเพิ่นก็ สามคู่
ค่ะ
เป็นเก้าหกแปดหกกับสี่หก
โอ้เรามักหลักหกเนาะค่ะ
แม่นส่วนตัวเพิ่น
ค่ะ
แต่ว่าปีต่อไปปีหน้ามันสิหลุดถึงบ่หลุดก็บ่รู้แต่ว่าแกก็ว่าบ่ทันได้หลุดจักเที่ยลองแหน่คาเพิ่นส่งตอนมีผู้ส่งผู้หมานนำบ่ซั่น
เออเพิ่นเลยอยากมาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะ
เช้าก็โทรหาปู่วัดป่าอยู่เราไปสันจังหันก็เลยบ่ได้คุยกันซับ
อืม ค่ะบางหนึ่งแล้วก็อั่น มันปีปีใหม่เนาะเพิ่นก็สิยากแหน่จักหน่อยล่ะช่วงนี้ เออบางหนึงเราก็ส่งอันเพิ่นไปบุญอิหยังบุงานอิหยังบุเพิ่นก็ไปเทศน์อิหยังอยู่ล่ะค่ะมันก็ส่งมาให้อยู่ ก็ว่าสิโทรไปเอาแนวทางของเราคือกัน อันอันบัดนี้ของน้องสาวนี่ ปกติของเรานี่ ได้กลับบ่ฮึว่าเฮาซื้อจังซี่เลยคะ
บ่บ่บ่กลับเลยเพิ่นบ่กลับหน่วยเป็นหน่วยเลย
เพิ่นบ่ให้กลับเลยบ่คะ
เพิ่นน่ะ บ่บ่กลับแต่ว่าก็แล้วแต่ เอฟ ซี จะกลับไปล่ะบางครั้งมันก็บ่แน่นอนเนาะแต่ว่าส่วนตัวมันมันเฮ็ดมามันก็เป็นหน่วยให้เพิ่นจังซี่นะกันแนวทางบนคือกัน
อืม
มันก็สิบเป็นสิบหน่วยเป็นหน่วยเลยจังซี่นะ
โอ
แต่ว่าก็ค่า
้
เอฟ ซี กลับไปเอาหั่นล่ะ
ค่ะ
เพราะมันก็มีผลมันสิออกให้เนาะ
ค่ะ
พอแต่มันเข้าให้เฮาดอกแต่ว่าเฮาก็แต่ว่า เฮาก็เล่นตัวตรงไว้แน่จักเก้าบาทสิบบาทจังซี่ล่ะ
เออแม่น
หาซื้อลอตเตอรี่เฮาเด้ ลอตเตอรี่ก็พอพอยังดอกที่เนาะ
ๆพอย่างอยู่ล่ะค่ะมื้อนี้ ค่ะ ก็สิเป็นอันมื้อนี้เลขของน้องสาวนี่เนาะค่ะเนาะรัฐบาลไทยนี่เด่นล่างหกกับห้า นะคะ
ครับ
บัดนี้จับคู่ก็สิเป็นเก้าหกแปดหกสี่หกเก้าห้าแปดห้าสี่ห้า
ครับ
เราเน้นหลักหกเนาะค่ะเน้นหลักหกสามคู่เนาะ
แม่นมันก็ต่อรัฐบาลลาวเพิ่นเลยบัดนี้
ได้ อ๋อบัดนี้ก็สิต่อ
ละ
อันนี้ข้ามโค้งในของเราอีกอีกแม่นบ่คะ
แม่น
อ๋อได้ได้ได้
แม่นนี่ก็ของเพิ่นเด้
ค่ะ
สามตัวก็บ่ค่อยหลุดเพิ่นก็ได้
สามตัวก็บ่หลุดติ
บ่ค่อยหลุดเดินตัวหนึงให้ได้ต้องมาติดให้เห็นตัวได้
โอ้เลขติดโอ้โอเคค่ะ
ติดเลขติดน่ะ
อ๋อได้ได้
วันที่สองธันวาคมลาวนี่มีหกเจ็ดแปดเด้อ
หกเจ็ดแปดค่ะ
จับคู่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด
หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดค่ะ
หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่
หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่ค่ะ
เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปด
เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดค่ะ
เพิ่นมักต้นโตเพิ่นน่ะหกกับแปดแล้วเป็นตัวเด่น
หกกับแปดค่ะ
มีหกสี่เจ็ดสี่แปดสี่
หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่ค่ะ
เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปด
เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดค่ะ
เก้าคู่เก้าห้า
ค่ะ ได้ค่ะ อันแต่ว่าของอันเซียนกุดจับนี่บ่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเนาะค่ะเนาะ
บ่มันส่งไปแล้วบ่สมมุติลืมบุ มันส่งแล้วคือจังได๋วะ
รัฐบาลไทยบ่คะ
รัฐบาลไทยก็บ่บ่เปลี่ยนดอก อันของรัฐบาลไทยรัฐบาลลาวกันนะ
ค่ะ เดี๋ยวเบิ่งแล้วรวยเบิ่งอีกเทื่อหนึงก่อนว่าเซียนกุดจับให้มาไปแต่บ่ทันให้มาเดี๋ยวเบิ่งแล้วรวยสิโทรหาอีกรอบหนึงเนาะค่ะ
ครับครับ
ได้ได้เอามื้อนี้ของน้องสาวก็มีส่ำนี้เนาะค่ะเนาะคำคำของรัฐบาลไทย
ครับ
ได้ โอเคค่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เอาพี่น้องคะสรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะ พี่น้องคะแนวทางจากน้องสาวของเซียนกุดจับด้วยพี่น้องเด้อน้องสาวของเซียนกุดจับนะคะมื้อนี้เรามาวางแนวทางรัฐบาลไทย ชุดล่างชุดนี้เป็นล่างตรงๆบ่ต้องกลับนะคะ พี่น้องคะเป็นงวดแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ พี่น้องคะเอาแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ เด่นล่างหกกับห้าเน้นหกค่ะ จับคู่ค่ะพี่น้องคะมีเก้าหกแปดหกสี่หกเก้าห้าแปดห้าสี่ห้าเน้นไปที่เก้าหกแปดหกสี่หกนะคะ พี่น้องคะอันนี้รัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องคะรัฐบาลไทยนะคะ พี่น้องอันนี้บันนี้ชุดนี้นะคะ พี่น้องคะชุดนี้นะคะ เป็นแนวทางขามโค้งค่ะ พี่น้องคะเป็นแนวทางขามโค้งเนาะพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อขามโค้งไอ้สิเขียนว่าลาวทั้งเทิงนี่เนาะพี่น้องเนาะอ่ะพี่น้องคะนี่ขามโค้งอันนี้รัฐบาลไทยพี่น้องอย่าสับสนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางขามโค้งนะคะเลขติดมีหกเจ็ดแปดนะคะหกเจ็ดแปดเน้นหกกับแปดจับคู่ค่ะพี่น้องคะหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเน้นไปที่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดพี่น้องคะ เอาพี่น้องแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องสำหรับแนวทาง งวดแรกมื้อนี้แนวทางของน้องสาวของเซียนกุจับนะคะขามโค้งกับรัฐบาลไทยเด้อค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากน้องสาวของเซียนกุจับเป็นงวดแรกนะคะ ที่เรามาวางแนวทาง ให้กับทางช่องนะคะ พี่น้องคะอย่าลืมนะคะ พี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องบ้านเราสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณขอบคุณแนวทางจากเซียนกุดจับนะคะ ขอบคุณขอบคุณน้องสาวของเซียนกุดจับพร้อมค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะ พี่น้องคะถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้ค่ะ พี่น้องคะเขามาแล้วค่ะอย่าลืมเด้อค่ะ พี่น้องคะฝากกด อ่าติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะ แนวทางจากน้องสาวของเซียนกุจับนะคะ แนวทางอ่ารัฐบาลไทยกับขามโค้งทั้งเบิดทั้งมวลมันนี้มีเพียงส่ำนี้นะคะพี่น้องคะแอร์กสิเดขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่ไว้ในคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ